ยังไงก็ต้องมาละ เราเชียร์มาหลายงวดแล้วไม่ออก แล้วก็ ไข่เค็มนี่ โอ้เซ็นเตอร์เราจะเอาอะไรดีเนาะวัดใจกัน มันงวดที่แล้วเราใส่ห้าแต่ระวังศูนย์ศูนย์ก็มาใช่ไหม งวดนี้ ขอเสี่ยงตาม บันไดเนาะ
เนี่ย
ไข่เค็มไข่เป็ดด้วยเอา ป่าก็เป็ดเอา ขอเสี่ยง แล้วมีอีกตัวคือเลขศูนย์ คือไข่เค็มยังไงก็ การไว้ว่าศูนย์ต้องมาโอ้โหเขียนไม่ไม่รู้ทิศเลยนะไม่ได้เตรียมไว้ด้วย อืมจะเอาอะไรเนาะ คนแก่ ยังยังอาถรรพ์อยู่ เขียนคนแก่ไปฝั่งนี้ปะ แก่เก้า จะมาหรือเปล่าเก้ามันมา ห้างวดซ้อนแล้วนะ น่าจะเด่นไปที่หกมากกว่าหรือเปล่า ขอใส่อะไรคนหนึ่งเนาะตามบันไดเนาะอันนี้จะเสี่ยงเอาตามบันไดนะ กึ่งหนึ่งกึ่งเจ็ดอาจจะมาอีกเมื่อกี้อะไรนะเจ็ดเก้าใช่ไหมตัวเก่าอาจจะมาตัวเราวัดกันไปไปนี่ นี่เขียนตำแหน่งเดิม แค่นี้หรือเปล่าเอาอะไรอีกตัวหนึ่ง นี่เราผม ผมมองไปตามภาพของบันไดนะ อันนี้เป็นเก้าโอ้โหอันนี้ต้องแยกกันหรือเปล่าเนาะ มันมีมุกแยกกันแล้วเราบันไดส่งให้มั้ง ว่าจะไม่ปล่อยบันไดก็ต้องปล่อยอ่ะบางครั้งก็เราแปลไม่ได้ เราก็ต้องเอาบันไดส่ง ห้าชัด คนแก่มาหกกับเก้าคือตัวเดียวกัน หกก็มาจาก หกมาจากแชมพูอันนี้มันมีห้าด้วย ไข่เค็มแล้วมีแปด เชียร์หลายงวดแล้วไม่มา เอาเก้าอันนี้คือจบเจ็ดจบอะไรอีกสักตัวหน่อยนี่ นี่นะมันก็อยู่ประมาณนี้ขาดอีกตัวหนึ่งไม่รู้จะเอาอะไรเพราะเลขมันมาครบสิบตัว เนาะ มันขาดไปตัวหนึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมแปลธรรมชาติมากที่สุดเลย แปลแล้วก็มองภาพไปที่ มองภาพไปที่อะไรนะไปที่ บันไดด้วยก็เลยนี่ไปประมาณนี้เบื้องต้นก่อนนะ ขาดอีกตัวหนึ่งเชียร์เอาตัวไหนใส่เอา เดี๋ยวนะ เนาะเอาอะไรดีอะ เจ็ดนะผมเขียนนะ ถ้าถามว่าจะแปลหนึ่งก็ได้เจ็ดก็ได้คือ น่าจะเอียงได้อยู่เพราะถ้ามันจะมีช็อต เอาแฟนๆขอร้อง เอาสี่มาเอาสี่ใส่อีกตัวหนึ่งเป็นเลขสูตรเลยตรงเป้าเป๊ะ นี่บังเอิญนะนี่ ฟังเสียงเอาเลขสี่ใส่เอา เอาละผมก็ไม่รู้ว่าเลขอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมจะตัวเขียนตัวพื้นฐานให้ ล่างเจ้าไงดีเนาะ เลขบนที่ผมมองไว้เลยดีกว่าเอาแบบนี้ อาจจะไม่อยู่ในอาจารย์แม่แม่เท่าไหร่นะ นี่แหละเบื้องต้นนะ แล้วก็ เชียร์เลขรถ <laughs> มันเคยออกเนาะ ถามว่าไม่เชียร์ก็ไม่ได้ก็เท่ากับเอ้าเขียนไปสองตัวก่อนเนาะ เพราะอยู่ในอาจารย์แม่อยู่ หลักหลักหลักร้อยอย่าเพิ่งพูดอันนี้คือเชียร์ไปตามอันนี้ก่อนนะ เบื้องต้นผมจะมองถ้ากรณีศูนย์มาอีกรอบ ก็น่าจะเป็นตัวนี้แต่ถ้าศูนย์ไม่มาก็ ปีที่แล้วออกเจ็ดสามใช่ไหม ถ้าไปขึ้นเก้า ไปขึ้นเก้า อือหือเอาอะไรเนาะเดี๋ยวขอค้างไว้แค่นี้ก่อนนะ ขอสุ่มตัวหนึ่ง เดี๋ยวมุมมองที่ว่าเมื่อกี้ผมพลาดแล้วก็ หวยมาออกเท่าไหร่นะศูนย์เก้า สี่สามเราไปเอาแปดแปดหวยมาออกเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าการเชื่อมไป เจ็ดเก้าเป็นทางตรงได้ ถ้าศูนย์มาล่างก็ไปได้แต่ถ้าไม่มาล่าง ถ้ามาล่างก็เก้าศูนย์แต่อยากสุ่มไปตัวเดียวนะนี่ สี่สี่สาม สี่สามและเจ็ดเก้าใช่ไหมสี่สามเจ็ดเก้า รูปภาพก่อน เจ็ดเก้าถ้าตัวนี้เข้าเจ็ดแล้วไปเข้าห้า เก้ามันต่อสองไม่ได้มันต้องเป็นสองห้านะตัวนี้ แต่ตัวนี้เป็นห้าหนึ่ง สี่สามเจ็ดเก้าเก้าเก้า ห้าห้า ถ้าเป็นทะแยง โอ้เล่นยากนะ ปกติจะเป็นเก้าศูนย์ได้นะ แต่ลองวัดกันดูว่าจะไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูแป๊บเดียวอีกรอบหนึ่ง จึ๊บจึ๊บมันต้องเป็นเก้าศูนย์นะ เก้ากับห้าก็ไปได้นะ ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ได้เก้าศูนย์ได้ นะเบื้องต้นน่ะ ห้ามีโอกาสมาล่างได้ เบื้องต้นดูตื้นๆนะห้า ห้าศูนย์มีโอกาสมาล่างได้ หรืออีกตัวหนึ่งคือถ้าจุดนี้ก็น่าจะเป็น เจ็ดเก้าน่าจะรับมุกมุกทะแยงก็น่าจะเป็น ห้าหนึ่งได้แบบนี้นะห้าหนึ่งห้าสองได้เป็นให้เขียนตัวเดียวก่อนจ้ะ
อืม
งงแล้วก็ไล่ไล่ไป เลขสูงไว้ก่อน หก เจ็ดแปดเก้าหนึ่งมีโอกาสที่จะเป็นหลักสิบแต่ผมไปจับเอากลุ่มที่เราใช้ประจำ มันมีที่มาอยู่นะ แล้วก็จะมีอีกสไตล์หนึ่งหวยจะมาแบบ หวยจะมาแบบตัวเก่ามา ถ้าเกิดตัวเก่ามาสองตัวก็ไม่พอก็เราพูดงวดที่แล้วไม่เกินเลขรถผมกับเลขรถแอดชัด แต่เราไม่ได้เขียนเนาะ มันก็เลยออกตามนั้น
ใช่
ออกเลขรถฉัดเต็มๆก็ถ้าถามว่า
ซ้ำรอยเลย
วัด
อ๋อโรงเรียนวัด
นะครับ โรงเรียนวัดก็ท่านมหาสอน มหาปรริญญา <laughs> ก็สอนนักเรียนแกเลยมหาเป็นคนสอนเลยกลายเป็นชื่อชื่อบ้านมหาสอนนะครับ
ครับ
อยู่ในอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ
อืม
แล้วเขาก็เป็นจะเป็นวิสาหกิจชุมชนเกี่ยวกับเกษตรหรือเปล่า ก็จะมีอาแชมพูหรืออะไรนี่เยอะแยะเลยนี่ เน้นๆที่เห็นรูปชัดคือไข่เค็ม ถามว่าจะทิ้งศูนย์ได้ไหมนี่แดงทะโลนี่
เหมือนงวดงวดนั้นน่ะก็จะเป็นพวกขวดพวกอะไรก็หลอกเราอยู่นะ
ก็วันนั้นเป็นอะไรนะ เป็นรูปเรือ แล้วเราก็บอกว่าวิสาหกิจชุมชนต้องมีศูนย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
มีอะไร แล้วจะในตลับอะไรนั่น จะมีเลขสามด้วยใช่ไหมสามกับศูนย์ แปลสามกับศูนย์แต่ว่า คนแก่จากหกมาเป็นเก้าอ่ะ
ครับ
ก็เลยเป็นศูนย์หกสามกับศูนย์เก้าจำได้ คนบางคนก็ไปถูกกับคนแก่กับอันนี้มีคนแก่เหมือนกัน สารตะกร้าหวาย เลขครบสิบตัวเลยเราเราจะเอาตัวไหนเป็นเมนแค่นั้นละ
อ๋อมีเลขให้ด้วยเหรอ
ไม่
อ่า
ไข่เค็ม ไอ ไอห่อด้วย ดินสอพอง
ครับ
นะครับก็ก็จะมีตะกร้าหวาย นะครับตะกร้าหวายน่าจะมีแคมโพนและอะไรนี่
อ่า
นี่ไข่เค็มใส่ถุงใส่ไข่เค็มใส่กล่อง แล้วมีอะไรสองอันตรงนี้มองไม่ชัด เหมือนกระเป๋าหรืออะไรนี่แหละสองอันแล้วก็มีแพรมีคนสามคนมีต้นไม้นะเลขครบองค์สิบตัว แล้วเราจะไปเขียนยังไงอะเลขสิบตัวแต่เด่นเด่นเขาคือ ไข่กับมือนี่
อืม
คนนี้กำลังมือนี่เขากลางเต็มที่เลย ห้า ถ้ามาล่างก็ไม่น่าเกลียดหรืออะไรแบบนี้ เลขก็ถือว่ายากนะยาก แต่ผมก็จะไล่ไปตามสูตรหรือเจ้ายังไงไม่รู้นี่ ไข่เขาก็เด่น จะหลอกหรือจะมานี่ พูดถึงสองกรณีตะกร้าคือเก้าผู้หญิงคือนามสี่อยู่แล้ว จะมีกล่องสี่เหลี่ยมด้วย ห้าแชมพูเหมือนกับแชมพูนี่ แชมพูห้า มันมีครบหมดเหมือนสบู่เหมือนอะไรนี่มีสองก้อนกับสามก้อนนี่ละไม่รู้จะเอาอะไรเป็นเมนนะฉลอมก็มีสองอัน ถือว่ายากนะวันนี้ทำใจไว้ก่อนนะยากๆอยู่แต่เราก็จะไปปล่อยตามบันไดเอาดีกว่า เราเขียนตามบันไดตัดสินใจว่าจะเขียนอะไรแค่นั้นล่ะ เพราะหนึ่งถ้าหวยงวดนี้ ถ้าไม่ย้ำตัวเก่าอ่ะ ไม่ย้ำตัวเก่าเนี่ยหวยจะขึ้นสูงเริ่มจากหกเจ็ดแปดเก้าขึ้นไปแบบนี้ จะ หกหลักสิบเจ็ดหลักสิบแปดหลักสิบเก้าหลักสิบปีที่แล้วออกแปดแปดเจ็ดสาม เขาจะขึ้นสูงหรือจะ จากแปดเป็นเก้า ไว้จากเจ็ดเจ็ดเป็นแปดแปดหรือเป็นเก้าอยู่ประมาณนี้ นี่แหละมันเดายากเดายากมากเรา เราขอไปตามบันไดดีกว่า คงยังไม่อยากเปิดนะถ้าจะให้เปิดมันก็จะเจ็บใจกันเล่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอทบทวนอีกรอบก่อนว่าจะอะไรนะ มองถ้าเลขขึ้นสูงขนาดนี้ห้ามาไหมห้ามาล่างก็เห็นเห็นมีไม่กี่ตัว แต่ถ้าศูนย์มาก็ มีไม่เกิน สองตัว ถ้าห้ามาก็ไม่เกินสองตัวหรือสามตัวประมาณนี้ แต่เราจะเอาตัวเน้นๆน่ะมันจะได้หรือเปล่าแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไง